โอ้ ก็เปิดตัวเรียบร้อย กยศ Connect นะคะ รวมถึงเว็บไซต์ของกยศเนี่ยนะคะ อันเนี้ยข้อมูลต่างๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันเองหรือว่าทางเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีเนื้อหาอะไรบ้างคะ คุณชัยณรงค์
ครับจริงๆในในแอปเนี่ยนะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเอ่อยื่นขอกู้หรือจะดูยอดหนี้หรือจะหรือจะชำระเงินคืนผ่านแอปเนี่ยหรือจะ
อ่า ค่ะ
สื่อสารกันทางเราเนี่ยแอปนี้ทำได้ทุกอย่างครับ
อ๋อ มีทุกอย่างไม่ต้องโทรแล้ว
ครับ จริงๆก็ไม่ต้องโทรครับเพราะทุกวันนี้เราใช้ระบบไลน์บัญชีทางการเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความถึงกันได้เลยครับ
อืม ก็หาเอากยศ Connect เนี่ยนะคะ และทีเนี้ยค่ะในรอบของผู้กู้ยืมรายใหม่เนี่ยขั้นตอนของเขาเป็นยังไงคะ ยุ่งยากไหมคะ
จริงๆไม่มีความยุ่งยากเลยนะครับคือสมมติว่าน้องๆคนหนึ่งเรียนจบชั้นม
ค่ะ
หก แล้วต้องแล้วก็ไปสมัครเข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยไหนได้เนี่ยต้องการกู้เงินนะครับ
ค่ะ
ก็แค่ พิมพ์เข้าแอปนี้มาแล้วก็ยื่นคำขอผ่านแอปนี้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือหรือถ้าหากว่าน้องๆบางคนอาจจะไม่สะดวกหรือหรืออาจไม่ไม่เข้าใจวิธีเนี่ย
ค่ะ
ไปที่มหาวิทยาลัยเลยนะครับก็จะมีห้องงานที่ให้ให้กู้ยืมเงินกยศเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เพราะว่าเรามีสถานศึกษาที่เราติดต่อด้วยเนี่ยประมาณ
อืม
สี่พัน คนแห่ง
ค่ะ
ทุกแห่งพร้อมที่จะ ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆครับ
อืม ค่ะ อ่า สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะกู้ยืมเงินของกยศเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันเราเราปล่อยให้กู้อยู่สี่แบบนะฮะคือแบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่สำหรับผู้ที่ขาดแคลน
ค่ะ
ความหมายของคนที่ขาดแคลนนี่ก็คือรายได้ครอบครัวเนี่ยไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทนะฮะ
อืม
การจะกู้เรียนอะไรก็ได้ทุกวิชาเลยครับ อันแบบที่สองก็คือเรียนในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศเช่นคุณพ่อแม่อาจจะมีรายได้สูงกว่า
ค่ะ
สามแสนหกหมื่น แต่ว่าลูกเนี่ยไปเรียนติดหมอ
อืม
ก็จะต้องใช้เงินเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็มีเงินให้กู้สำหรับวิชาสำคัญเช่นแพทย์บัญชีวิศวะพวกนี้นะครับเราก็มีตามประกาศ
ค่ะ
อันที่สามก็เราจะให้กู้ในหลักสูตรที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษเช่น ดุริยางคศิลป์ดนตรีไทยโบราณคดีซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจที่จะเรียนนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็เราให้กู้ในระดับปริญญาโทด้วยครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมคะสำหรับปีนี้
ใช่ครับครับ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ ใน ในรอบนี้เนี่ยนะคะ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย แสดงว่าเราเข้าระบบของ เอ่อ ดอกเบี้ยแบบใหม่แล้วใช่ไหมคะ หนี้ปรับแบบใหม่แล้ว
ครับดอกเบี้ยก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบี้ยปรับถ้าผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งน้อยกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับเบี้ยเบี้ยปรับเดิมเนี่ยถ้าตามกฎหมายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ร้อยละสิบแปดแต่ว่าเราลดเราคิดเพียงร้อยละเจ็ดจุดห้า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยได้จุดห้านะครับ
อืม นะ ในปีการศึกษานี้นะคะ มีการเตรียมวงเงินไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เราเตรียมวงเงินไว้ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะฮะสำหรับผู้กู้เนี่ยทั้งรายเก่ารายใหม่ประมาณ
อ่า
หกแสนสามหมื่น กว่าคน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเพียงพอสำหรับทุกคนที่จะมาขอกู้นะครับวันนี้เราเราให้กู้ได้ทุกคนโดยที่ไม่ไม่มีข้อจำกัด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ การกู้รอบนี้เนี่ย เอาวันสุดท้ายเนี่ยทำได้ถึงวันไหนคะ
เออคือตอนนี้เราเราเปิดมันมันมีหลายระบบนะครับเพราะว่ามหาลัยเราเปิดไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายพอดีตอนน่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนกรกฎาคมนะฮะแต่ว่าดูดูได้ดูตามหน้าประกาศของกยศได้แต่แต่ไม่ว่าอย่างไรนะฮะถ้าเผื่อว่ามันหมดระยะเวลาไปแล้วแล้วเกิดมีคนตกหล่นหรือค้างอยู่เนี่ยค้างท่ออยู่ในระบบเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็อนุโลมเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาถึงโอกาสนี้ครับ
อืม ค่ะ ก็จริงๆเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน กยศ Connect นี่แหละ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนั้นเลยนะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ student loan เนี่ยนะคะ dot or dot th นะคะ อันนี้ก็มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ